ในคืนฝนฟ้าคะนอง เซียวหลีสัมผัสได้ถึงเงาลึกลับที่ไล่ตามหลังเขา ราวกับปีศาจที่ซ่อนอยู่ในความมืด ตำราโบราณ ยันต์สะกดมารแห่งลั่วซาน เปิดประตูสู่โลกที่ซ่อนอยู่ โลกของเทพนารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ และพวกเธอก็ปรากฏ สามนางพญาผู้สูงศักดิ์แห่งเขาลั่วซาน ผู้สืบสายเวทเต๋าอันศักดิ์สิทธิ์ ณ ลั่วซาน พวกนางฝึกฝนเวทและพลังจิต เพื่อวันหนึ่งจะกลายเป็นกำแพงสุดท้ายของผู้คน ใต้เงาไม้โบราณ สามนางพญาสาบานร่วมสายธรรม กำเนิดตำนานสายเต๋าแห่งลั่วซาน แต่ความชั่วร้ายเริ่มตื่นขึ้น ปีศาจหิมะคำราม ปรารถนาจะกลืนกินแสงแห่งเต๋า เฉินจิ้งกูร่ายยันฟ้าผ่า เปิดศึกปราบปีศาจ เสียงฟ้าสะท้อนสั่นทั่วหุบเขา หลินจิวเหนียงสะบัดพัดวิญญาณ พลังแห่งสตรีเต๋าสะบั้นเงามารให้สิ้น เบื้องหลังความงามคืองูขาวปีศาจที่แฝงตัวในราชสำนัก เพื่อกลืนกินหญิงสาวทีละคน เฉินจิ้งกูวางแผนเสี่ยงตาย ถวายหัวใจปลอมเพื่อเข้าใกล้ปีศาจร้าย ด้วยดาบแห่งเต๋า เฉินจิ้งกูแทงทะลวงหัวใจปีศาจปลดปล่อยหญิงสาวผู้ถูกกลืนกิน ด้วยพลังศรัทธาและเวทมหาเต๋า หญิงสาวทั้ง 36 คนได้ฟื้นคืนสู่ชีวิตอีกครั้ง พระราธาทรงสดุดีสามนางพญา และสถาปนาหลินสุ่ยกง เป็นศูนย์กลางศรัทธาแห่งเต๋า ศรัทธาสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น นักพรตแห่งลั่วซานยังคงบูชาซำไน่ฮูหยินไม่เสื่อมคลาย แม้ร่างจะจากไป แต่แสงแห่งเต๋ายังส่องนำใจผู้ศรัทธาตลอดกาล